สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูการรักษาวัวน้อยนะครับวัวน้อยตัวนี้ชื่อน้องบุญรอดนะครับวันนี้จะมาดูว่าจะรอดสมชื่อไหมครับ เพราะว่า น้องค่อนข้างจะเป็นหนักมาก วันนี้ก็มาถึงคอกแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับ นี่ครับตัวนี้ เอ่อ เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนานะครับเริ่มรักษาครั้งแรกเมื่อวันที่ สามสิบพฤษภานะครับ เมื่อ สามสี่ วันก่อนเนี่ยอาการหนักมากจน จนตัวผมเองแล้วก็เจ้าของวัวคิดว่าจะไม่รอดนะครับ ตอนนี้ก็คือหน้าบวมอยู่แล้วก็ มีตุ่มในในโพรงจมูกนะครับแล้วก็หายใจออกมาเนี่ยจะกลิ่นเหม็นมากนะครับเหม็นเหมือน เนื้อเน่าเลยนะครับ ตุ่มภายนอกนะยุบนะครับตุ่มภายนอกยุบลงแล้ว แต่ว่า มันมีตุ่มข้างในด้วยนี่นะครับคือปัญหาใหญ่อันนี้คือวัวน้อย ส่วนมากวัวน้อย เดือนสองเดือนเนี่ย เสี่ยงมากๆนะครับเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากๆ ตัวนี้ตอนรักษาแรกๆเนี่ยให้ยาสัก สามสี่ วันแล้วไปงดยานะครับ งดยาไปสองวันอาการทรุดหนักเลยนะครับตอนแรกก็ดูอาการดีขึ้นแล้ว ก็เลยพักยาไป การให้ยานี้ผมจะไล่จากเบาไปหาหนักครับจะไล่จากพวกบิวตาซิลมาก่อนแล้วก็ พวกโทฟินามิกแล้วค่อยมาเป็น ฟูนิกซินนะครับ วันนี้จะลดฟูนิกซินเพราะว่าให้ต่อเนื่องมาหลายวันแล้วแล้วก็วันนี้จะให้เป็น เป็นเอนโลนะครับเอนโลกับบำรุง ไบโอคาตาลินนะครับวันนี้จะให้สองเข็ม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยให้แก้อักเสบใหม่ นี่ครับตัวนี้ก็คือ ถือว่ายังมีโอกาสรอดนะครับ หลังจากที่ว่า สามสี่ วันก่อนเนี่ยแบบ คือ เจ้าของวัวก็คิดว่าจะตายเหมือนกันตัวผมเองก็คิดว่าก็ไม่น่ารอด แต่วันนี้ก็คือ วันนี้ก็คือก็ดูดีขึ้นนะครับเดินมาเมื่อกี้ก่อนจะคล้องเชือกก็คือทำท่าจะวิ่งหนีด้วยซ้ำ แล้ววันนี้เจ้าของวัวบอกป้อนยาเขาแล้วก็ เขากินเองได้ด้วยนะครับไม่ต้องป้อนด้วย นี่นะครับคือตอนนี้ผิวหนังเขาจะตึงหมดนะครับตรงหน้าเนี่ยเขาจะตึงหมดแล้วเพราะว่าตุ่มที่มันเป็นเนี่ยมันจะยุบ ยุบแล้วมันจะแข็งนะครับก็จะตึง คือวัวตัวนี้เมื่อสองวันก่อนผมจะจับให้เขานอนนะครับว่าเขาลงนอนเองไม่ได้ จะจับให้เขานอน ฉีดยาเสร็จจะจับให้เขานอน นี่ครับ ก็ มาลุ้นกันว่า เขาจะรอดไหมแต่ตอนนี้ดูจาก ที่รักษามานะครับโอกาสรอดสูงขึ้นมากว่ากว่าเมื่อสองสามวันมากนะครับ นี่นะครับนี่นี่แผลขานี้นี่ยาวเลยครับอันนี้มันมันเป็นแผลแห้งยาวเลยนะครับนี่ตึงหมดเลยนะครับ นี่ครับ มาเลียมือด้วยวันนี้ บอกหนูจะสู้ เป็นสัญญาณบอกว่าหนูจะสู้ ขอให้รอดนะครับ เป็นกำลังใจให้ให้หนูน้อยด้วยครับผม โอเคครับเดี๋ยวฉีดยาก่อนครับ แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ได้หลบไม่ได้ อันนี้วัวน้อยจะใช้เข็มแค่หนึ่งนิ้วนะครับ เบอร์สิบแปด ยาหนึ่งนิ้ว ไม่ได้หลบไม่ได้ ไอตัวนี้เจ้าของเขาตั้งชื่อบุญรอดนะครับเพราะว่า ตอนแรกเรียกมาตรวจท้องนะครับบอกว่าสงสัยว่าวัวจะเป็นหมันไหม มาตรวจท้องก็บอกเอาว่ามาย้ายวัวท้องได้ สามเดือนกว่าแล้วเจ้าของเขาก็ว่าเฮ้ยมันจะท้องได้ไงวัวไม่เคยทับ แล้วก็ไม่มีตัวผู้ด้วย สืบไปสืบมาเขาบอกมีตัวผู้นะครับตัวผู้อายุหนึ่งปีหน่อยๆ แล้วก็ตัวเล็ก สุดท้ายก็น่าจะเป็นพ่อนั้นนะครับที่ทับ ตอนแรกแกเกือบจะขายทิ้งนะครับแล้วเลือกเรียกมาตรวจท้องก่อน ก็บอกว่ามันท้องแล้วก็พอวันคลอดพอดีวันนั้นผมจะไปกรุงเทพด้วย แกโทรไปพอดี ก็เลยได้มาทำคลอดก่อนถ้าโทรช้าก็ถ้าหรือว่าถ้าวัวคลอดช้าก็อาจจะไม่ทันอีกเพราะว่าตัวนี้ ช่องคลอดไม่ค่อยเปิดนะครับแคบมาก ต้องใช้ดึงดึงออกนะครับ ถ้าคลอดเองนี่ไม่น่าจะรอด นี่ครับวันนี้เดินออกมากินนมเองได้นะครับหลังจากที่เจ้าของ รีดนมมาป้อนนะครับ นี่นะครับ ฉีดยาแล้วก็เดินออกมากินนมเองได้นะครับ วันนี้ หลังจากปกติกินนมไม่ได้ แล้วก็ก่อนหน้านั้นสองสามวันหายใจเสียงดังมากนะครับ วันนี้ก็ดีขึ้น แต่เจ้าของก็บอกว่าหลังจากกินนมนี่เขาจะจะเหนื่อยนะครับ เพราะว่าคงหายใจไม่สะดวกเวลากินนม นี่ครับ ตุ่มขึ้นถี่มากนะครับ ก็ดีขึ้นมาหน่อยที่เขากินนมเองได้แล้วนะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสรอดตายสูง แล้วก็ตอนนี้เหมือนกินแล้วก็จะเลอด้วย ดูอย่างนี้เหมือน ดูแล้วก็ชื่นใจนะครับ คนมารักษา เพราะว่า เคสผมรักษาก็ตอนนี้มีเสียชีวิตห้าตัวนะครับ เป็นวัวน้อยต่ำกว่าเดือน อายุต่ำกว่าหนึ่งเดือนเนี่ย อยู่สามตัวเลยนะครับ ตั้งแต่อายุมีน้อยสุด คือรักษาวันแรกสิบห้าวันนะครับ อายุวัวคลอดหลัง คลอดได้สิบห้าวันเอง ก็รักษาไปได้สิบกว่าวันก็เสียชีวิต นี่นะครับ กินนมไปแล้วก็จะหายใจไม่ค่อยสะดวก เพราะว่าในโพรงจมูกก็จะมีตุ่มมีอะไรด้วยนะครับ ทำให้ ระบบทางเดินหายใจค่อนข้างจะติดขัดหน่อย โอเคครับ เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับผม ว่าต้องออกไปฉีดอีกข้อเกิน สวัสดีครับ